ไม่ได้เรายังมีขาแบบไดอย่เี้ยนะพาวาไม่ัไม่ได้ไ้ไอยาก้แต่็ตองนก็จริงๆแคนาดานะครับเป็นทีมที่ดีนะครับ โดยสัปดาห์แรกผลงานเขาค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีเรื่องของรูปแบบการเล่นคล้ายๆอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหนักนะสำหรับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆในทุกทีมเนี่ยเขาเริ่มจับตาเราอย่างเต็มที่แล้วเพราะว่าสัปดาห์แรกเนี่ยเราทำผลงานได้ดีแล้วก็เขาก็คงต้องวางแผนสู้กับเราอย่างเต็มที่เหมือนกันส่วนเราเองก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่กับการเล่นในวันที่นี้ครับ ก็ต้องประเมินนักกีฬาเราก็ต้องเลือกนักกีฬาที hmm. ่สมที่สุดไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องของเกมการเล่นเองเนี่ยกัวการบัดเจ็บเขามีผลเกี่ยวข้องกับเรานะครับ